สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทเหมือนเดิมในช่วงของ Blues Today ครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดข่าวที่เกิดขึ้นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ติดตามกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก่อนจะไปพูดถึงเรื่องราวของเอ็นโกโลกองเต้นะครับ แล้วก็ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจครับ ก็ขอขอบคุณ You Drink Don't Drive ครับร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนน ด้วยความห่วงใยครับ เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทย ภายใต้โครงการดีๆครับ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการครับ สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid ได้แล้วนะครับ ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ก็ไปเตะฟุตบอลหรือว่าจะหาเครื่องดื่มสักอย่างหนึ่งที่สดชื่นก็แนะนำสิงห์เลมอนโซดาเลยนะครับ ข่าวที่น่าสนใจครับมีหลายเรื่องนะครับ เมื่อวานนี้ก็อย่างแรกเลยก็คือมีภาพของท็อดโบลี่เนี่ยอยู่ที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ โดยภาพเนี่ยจับได้ว่าทางฝั่งของ ท็อดโบลี่เนี่ยได้คุยกับเจ้าชายนะฮะ อัลวาลิดบินทาลาวแล้วก็ฟาฮัดบินนาเฟลที่ซาอุดิอาระเบียนะครับ ซึ่งก็เดาไม่ยากก็จะเป็นเรื่องราวของเอ็นโกโลกองเต้นั่นแหละนะครับ ขณะเดียวกันครับเกาโชเมอร์คาโต้ครับรายงานว่าหลังจากเปาโลมาดินีเนี่ยโดนเอซีมิลานไล่ออกเมื่อวันจันทร์ครับทำให้ต้องยกเลิกนัดการเจรจากับเอเย่นของรูเบน รอฟตัสชีกซึ่งก็ทำให้การเจรจาที่เคยมีมาทั้งหมดเนี่ยต้องหยุดชะงักเพื่อพิจารณากันใหม่อีกครั้งนะครับก็สาเหตุที่เปาโลมาดินีโดนไล่ออกเนี่ยก็เป็นเพราะทางฝั่งของมาดินีกับมิลานเนี่ยทิศทางการทำทีม คนละทางนะครับก็เลยไล่ออกแล้วก็ทำให้ดีลลอฟตัสชีกสะดุดไปด้วยนะครับ ขณะที่ฟลอเรียนเพทเทนเบิร์กครับรายงานว่าการที่ไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยจะย้ายไปเรอัลมาดริดนั้นเป็นไปได้จริงๆครับการขยายสัญญากับเชลซีออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้อยู่ในแผนของเขานะครับแล้วก็คาดว่าการเจรจาจะเริ่มขึ้นใหม่ในเร็วๆนี้นะครับ ขณะที่จากคอมสตินเบิร์กนะครับจากการเดียนเนี่ยรายงานเป็น breaking news เลยบอกว่าไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยได้บอกกับเชลซีแล้วว่าตนเองเนี่ยต้องการย้ายออกจากทีมและต้องการความท้าทายใหม่ๆนะครับ ส่วนฝั่งของมาก้าครับ ซึ่งเป็นสื่อในสเปนเนี่ยก็รายงานว่าเรอัลมาดริดเนี่ยไม่ได้ขยับตัวใดๆเกี่ยวกับไคฮาแวร์ตซ์นะครับเพราะนักเตะไม่ใช่หนึ่งในเป้าหมายที่เป็นไปได้ในตอนนี้กลายเป็นมาก้าสื่อของเรอัลมาดริดเนี่ย เป็นเจ้าเดียวเลยที่บอกว่ามาดริดไม่ได้สนใจไคฮาแวร์ตซ์นะครับแต่อยากจะบอกอย่างนี้ฮะแฟนเชลซีบางทีเนี่ยมาก้ามันเป็นสื่อที่ลักษณะชี้นำนะครับสมมุติว่าอยากได้ กองหน้าอย่างโอซิมเฮนเนี้ยเขาก็จะเขียนข่าวในลักษณะที่ว่ามาก้ารายงานว่ามาดริดสนใจโอซิมเฮนเพราะฉะนั้นเนี่ยมาก้าบางทีอาจจะไม่อยากได้ไคฮาแวร์ตซ์ไปแทนที่เบนเซม่าก็เลยออกข่าวในลักษณะแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นมาก้านี่เป็นสื่อของมาดริดก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับ ขณะเดียวกันครับสื่อในฝรั่งเศสครับอันนี้ก็ตีไว้เป็นลือได้เลยบอกว่าโมนาโกเนี่ยสนใจในตัวของเอดูอาร์เมนดี้ผู้รักษาประตูของทางเชลซีนะครับ นอกจากนี้ครับจาคอบสตินเบิร์กจากการเดียนบอกว่าเชลซีเนี่ยจะเข้าร่วมการแข่งขันในการเซ็นสัญญากับกาบรีเวกานะครับกองกลางดาวรุ่งของทีมเซลตาบิโกซึ่งมีค่าฉีกสัญญาที่ สามสิบสี่จุดสี่ ล้านปอนด์โดยต้องแย่งกับลิเวอร์พูลและบาร์เซโลนานะครับคนนี้นี่มีข่าวหนาหูว่าหลังจากที่ลิเวอร์พูลจะเซ็นกับแม็กอลิสเตอร์แล้วเนี่ยก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาฟอร์มในลาลิก้าสเปนถือว่าฟอร์มใช้ได้แต่โดยภาพรวมเนี่ยผมยังยังไม่ได้ดูฟอร์มนักเตะมากเท่าไหร่นะครับเอาว่ากันตามตรงถือเป็นดีลที่เสี่ยงมากๆนะสำหรับนักเตะรายนี้นะครับ ส่วนฝั่งของแมตต์ลอครับมาว่ากันเลยฮะเรื่องราวของเอ็นโกโลกองเต้ แมตต์ลอบอกว่าก่อนหน้านี้กองเต้เนี่ยใกล้จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับเชลซีที่มีแรงจูงใจสูงครับแต่การเจรจาหยุดชะงักเมื่อเขาได้รับบาดเจ็บอีกครั้งครับข้อเสนอถูกหยุดเอาไว้ตอนนี้เชลซียังไม่มีแผนที่จะปรับปรุงสัญญามากนักและตอนนี้กองเต้ก็ยังไม่ได้รับการแจ้งการตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายของเขานะครับ นอกจากนี้แมตต์ลอครับที่ออกมารายงานข่าวในช่วงประมาณสัก สี่ห้า ทุ่มบ้านเราเมื่อวานนี้ครับบอกว่ามีความเป็นไปได้สูงครับที่กองเต้จะย้ายออกจากเชลซีครับเชลซีมีข้อเสนอสัญญาที่จะตอบแทนเขาอย่างมากสำหรับกรณีได้ลงเล่นนะครับย้ำว่าได้ลงเล่นแต่ตัวแทนของซาอุดิอาระเบียเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอมูลค่าสูงถึงปีละ แปดสิบหก ล้านปอนด์ให้กับเอ็นโกโลกองเต้นะครับ ซึ่งข่าวล่าสุดนะฮะจากฟาบิซิโอโรมาโน ที่เข้ามาสักประมาณช่วง ตีสามตีสี่บ้านเราเนี่ยนะครับบอกว่าเอ็นโกโลกองเต้เนี่ยใกล้ย้ายไปร่วมทีมอัลอิติฮัดแบบไม่มีค่าตัวแล้วครับโดยกำลังหารือรายละเอียดขั้นตอนสุดท้ายจากนั้นเนี่ยจะรับข้อเสนอครับโดยผู้อำนวยการของอัลอิติฮัดเพิ่งมาถึงลอนดอนเพื่อคุยกับคณะผู้แทนของ พี ไอ เอฟ ซาอุดีเพื่อเตรียมเอกสารซึ่งคาดว่ากองเต้จะได้รับค่าเหนื่อยถึงหนึ่งร้อยล้านยูโรต่อปีนะครับแล้วก็เซ็นสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ส่วนฝั่งของ The Guardian เนี่ยก็บอกว่าอัลอิติฮัดแล้วก็อัลนัสเซอร์เนี่ยต่างก็ยื่นข้อเสนอค่าเหนื่อยปีละ แปดสิบหกจุดสอง ล้านปอนด์ให้กับเอ็นโกโลกองเต้นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยผมเข้าไปดูเช็คใน Twitter ของหลายๆสื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งเชลซีด้วยหรือว่าสื่ออื่นๆเนี่ยก็เหมือนทำเขาเรียกว่าทำสถิติ trophy หรือว่าทำลักษณะการอำลากองเต้แล้วซึ่งดูแล้วก็ไม่น่ามีปัญหานะฮะสำหรับดีลของเอ็นโกโลกองเต้นะครับก็ดูแล้วค่าเหนื่อยระดับนี้ด้วยแล้วก็จากอาการบาดเจ็บด้วยดูทรงแล้วย้ายแน่ครับสำหรับกองเต้นะครับ ขณะเดียวกันครับฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานเรื่องพูลิซิชครับว่าน่าจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากเชลซีเนี่ยเปิดทางให้ย้ายออกจากทีมครับโดยมีเอซีมิลานเป็นหนึ่งในสโมสรที่สนใจพูลิซิชตามรายงานครับโดยนักเตะเนี่ยถูกกล่าวถึงในการเจรจาครั้งล่าสุดที่คุยกับเชลซีนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจะย้ายออกจากทีมแน่นอนนะครับ ขณะที่ดิมาซิโอครับรายงานว่าหนึ่งในความสนใจ ความคิดในการเสริมทัพของเอซีมิลานในตอนนี้คือคริสเตียนพูลิซิชนะครับก็ตอนแรกเนี่ยมีข่าวกับยูเวนตุสแต่กลายเป็นว่าดูทรงแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเอซีมิลานซึ่งมีโอกาสมากกว่านะครับ ขณะที่ผู้สื่อข่าวในอิตาลีก็รายงานครับว่าคิมซีเยกเนี่ยเตรียมย้ายไปเล่นในซาอุดิโปรลีกนะครับก็ไม่รู้ว่าไปเล่นกับทีมไหนนะฮะแต่ข่าวซีเยกนี่เงียบมาเป็นเดือนเลยครับเพิ่งมามีข่าววันนี้นี่เองนะฮะเดี๋ยวรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องราวของเลวายโควิลกันบ้างครับฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าไบรตันเนี่ยกำลังเตรียมการเสนอราคาใหม่เป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรในดีลของเลวายโควิลด้วยการเพิ่มเงินเป็น สี่สิบ ล้านปอนด์ในเร็วๆนี้ครับก่อนหน้านี้เชลซีปฏิเสธข้อเสนอรอบแรกจากไบรตันที่ประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยเชลซียังมีจุดยืนเหมือนเดิมคือโควิลเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการระยะยาวครับสโมสรไม่มีความตั้งใจที่จะขายเขาออกจากทีมนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เห็นด้วยเลยถึงแม้ว่าไบรตันจะเพิ่มเงินเป็น สี่สิบ ล้านเนี่ยผมก็มองว่าเชลซีไม่ควรปล่อยโควิลแล้วก็ถ้าโควิลอยู่ในมือของโปเชติโน่เนี่ยก็น่าลองดูครับว่าจะ work หรือไม่ work นะฮะ ขณะที่ Daily Mail ครับรายงานว่านอกจากเชลซีแสดงจุดยืนชัดเจนว่าไม่ขายโควิลแล้วเนี่ยตัวของโปเชติโน่เองก็ต้องการทำงานกับนักเตะรายนี้อีกด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับ Daily Telegraph ครับรายงานว่าไบรตันเนี่ยต้องการมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์สำหรับค่าตัวของมอยเซส ไคเซโดในช่วงซัมเมอร์นี้ครับโดยมีเชลซีอาร์เซนอลแมนยูไนเต็ดที่ให้ความสนใจและลิเวอร์พูลอาจมีส่วนร่วมขึ้นอยู่กับข้อเสนอในท้ายที่สุดนะครับ ขณะที่ฟุตบอลอินไซเดอร์บอกว่าไคเซโดเนี่ยพร้อมจะย้ายไปอยู่กับเชลซีแล้วครับรอแค่ทั้งสองสโมสรตกลงให้ได้กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นอกจากนี้ก็มี Daily Mail รายงานว่าเชลซีและดอร์ทมุนด์เนี่ยให้ความสนใจทางนักเตะอย่าง มิคายิลฟาเย่ครับกองหลังชาวเซเนกัลวัย สิบแปด ปีของทีมในลีกโครเอเชียนะครับซึ่งก็ยังถือว่ายัง no name ฮะยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับแต่ว่าก็เรื่องของดาวรุ่งนี่ถนัดอยู่แล้วครับทางฝั่งของเชลซีนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับที่เหลือเนี่ยก็แทบจะ ไม่มีอะไรตกหล่นแล้วนะครับข่าวล่าสุดก็คือเรื่องราวของเอ็นโกโลกองเต้ที่จ่อจะรับค่าเหนื่อยเกือบๆจะหนึ่งร้อยล้านปอนด์ก็มีโอกาสครับที่จะย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบียสูงมากๆนะครับอ่ะก็แฟนเชลซีก็ทำใจนิดนึงนะฮะใครมีความเห็นอย่างไรเรื่องกองเต้หรืออยากจะอวยพรเขาให้เขาโชคดีเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับสำหรับในช่วงของ Blues Today แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ